นี่เราตื่นเช้าออกจากโรงแรมมาหน้าโรงแรมตอน10 โมงรถขายกาแฟ แอมสั่งกาแฟอะไรลูก
ลองแบล็ค
ลองแบล็กกาแฟเป็นรถ ตู้กลมๆสนามเด็กเล่นนะ มีไฟเขียวไฟแดงด้วยที่นี่เขาสอนแบบ เหมือนของจริงเลยไฟเขียวไฟแดง เขาบอกว่าเป็น ที่ เรียนสำหรับขับรถด้วยของเด็กนี่ติดไฟแดงนี่ติดไฟแดง ไฟแดงเดี๋ยวก็ไฟเขียว
ดูเขาติดไฟแดง
ข้ามก็ต้องข้ามทางม้าลาย ชายทะเลที่ แดดแรงแรงแต่อากาศเย็น หินหาดไม่ใช่ชายหาดหินหาด นกอาบแดดกันเหรอ คุณย่อ เราขับรถขึ้นมาดูจุดชมวิวของเมืองอะไร
เนี่ย
เมืองอะไรเมืองเน
เนเพีย
เพีย โอ้โห ดูบนจุดชมวิวทะเลโอ้ตรงนี้เป็นเรืออะไรเรือข้ามทวีปเหรอ แบบอย่างใหญ่มโหฬารเลยนะ เรือลำนี้
ขนไม้ขึ้นเรือนะ
ที่เมืองนี้เขาทำอุตสาหกรรม ไม้ตรงนี้คืออุ้ยเดี๋ยวไม่ โฟกัสนี่คือท่อนซุงอ่ะไม้ ทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ ส่งออกไม้ ท่อนซุง ไม้ทั้งนั้นเลยเพื่อจะส่งออก ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็ไม้ทั้งนั้นเลย ฝั่งโน้นก็ไม้ทั้งนั้นเลย ลงเรือ ส่งออก อยู่จุดสูงสุดของนาเฟีย นาเฟียหรือนาเฟีย เนเฟียเรามาเดินใจกลางเมืองนาเฟีย ตรงนี้ดูเขาสร้างบ้านเขาใช้ไม้นะที่นี่เขาใช้ไม้ทำคาน โครงสร้างก็ แบบสำเร็จรูปอะมาประกอบนาเฟียเป็นเมืองเล็กๆ ที่ติดทะเล มีหินหาดเป็นของ ตัวเอง
ตาบัก มี Skechers ด้วยแม่
มีสตาร์บัคอยู่นั้น
มี Skechers ด้วย
ใช่ถนนคนเดิน แล้วเดินไปดูได้ละข้ามได้ละ
ลดเหลือ1,399
แหวนเพชรแหวนเพชร
3 เหรียญ
คุณโยสนใจให้เพชรเม็ดนี้ <laughs> เท่าไหร่นะ
74,000
74,000ก็ไม่แพงเม็ดนี้แสนกว่า เซอร์มีสีสันด้วยคุณโย ว้าว สีนี้สวยคุณโยจัดเลยจัดเลย สวยอะ สวยล้อด้วย 1 2 3เปลี่ยน 1 2 3โอเค ได้รูปแล้วเดินต่อได้ คนนี้ปั่นจักรยานมา แล้วก็มาจอดถ่ายจอดได้เหรอ อ่ะเชียงหมา มีแต่คนมาถ่ายรูป ไปเข้าไปร้านนี้ ตรงนี้ใส่สวยใช่ไหม
สวยแต่อันนี้มัน
ถ่ายกับตู้จดหมายนะคุณโยสวยสวยจริง 1 2 3โอเค เรียบร้อย ถ่ายแล้วไปได้ไปต่อ ลูกสาวไปนู่นแล้ว คุณโยห้องน้ำเข้าไหม โยตกลงได้ของใคร
มาดูของลูกได้ของพ่อ
ได้เสื้อตัวหนึ่ง ตัวละ 5,000 แต่ซื้อแล้วเขาไม่มีถุงใส่ <laughs> ไป โอ้รถฟินมากอะรถบ้านนี่มีจักรยานท้ายด้วย ไปไหนกันเนาะ ร้านอร่อย นี่สวยอะ ใส่จักรยานได้ด้วย สวยอะ มีชื่อ นิวเนเพีย เขาเรียกว่าอะไรนะลูกตรงเนี้ย
เป็นใจกลางเมืองเลย
จุด ใจกลางเมืองใช่ไหมจุดเช็คอิน
ระหว่างเราค่ะ
ต้นไม้นี่สวยมาก มีปืนใหญ่ ปุ้ง อ่านว่าอะไร
มาลิน
คุณโยถ่ายอะไร อ๋อ สัญลักษณ์ของเมือง เราจอดรถเมื่อกี้หยอดไป2 เหรียญ น่าจะหมดเวลาแล้วต้องรีบกลับมุมนี้สวยนะ
ใช่พ่อถอดได้
1933คุณโย3 2 1ไป เราจอดรถอยู่ตรงนี้ และตรงนู้นเป็น ร้านนวดไทย ไปต่อไปตรงจุดชมวิว หรือไอเขาเรียกว่า park ขับรถไป25 นาที เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันเนาะเมืองนี้ จุดนี้สวยเนาะต้นสน สวยจัง ชมวิวเพลินเลยอ่ะ
ไม่ผิดหวังที่มาแวะ
อ๋อไม่ผิดหวังที่มาแวะนอนที่นี่
ปั่นจักรยานชิวๆอ่ะ
ยอด ปั่นจักรยานชิวๆองุ่นนี่ไง ไร่องุ่น ไร่องุ่นฝั่งนี้แอปเปิ้ลต้นน้อยเปลี่ยนสี คุณโย ทำอะไรอยู่ คุณโย <laughs> วิวสวย โยถ่ายรูปอยู่ เราจะตอนแรกตั้งใจว่าจะไปดู นกเยอะๆอะ แต่เขาตอนนี้มีปัญหาที่เวลาเราไม่พอ เราต้องเดินจอดรถไว้ตรงนี้ต้องเดินไปตรงปลายนู่นน่ะเขาบอกสวยมากป้ายเขาว่าไป5
ถ้าเดินไป
ชั่วโมงใช้เวลา5
ไปกลับ
ชั่วโมงไปกลับ แล้วก็เวลาน้ำขึ้นเราก็จะจมน้ำ <laughs> ต้องเดินลุยน้ำอ๋อต้องดูเวลาให้ดีไปจุดนึงนะ จุดนี้เราไปเที่ยวไม่ได้ละใช้เวลา5 ชั่วโมงดูหินหาด หินหาด <laughs> หินหาด ทะเลอะไรนะโยอันนี้คืออะไร
หาดหิน
เอาหาดหิน <laughs> หาดหินมีแต่หินว่าเรามี ทรายหาดหาดทรายที่นี่มีแต่หิน มันไม่สากจะไปขัดที่ใครคุณโยข้างล่างมีทรายด้วยตรงนี้มีทรายโยชมวิวที่ชายหาดเอ้ยไม่ใช่หินหาดหาดหินที่นิวซีแลนด์ นาเฟียเนเฟีย โอ้ยตกใส่หัวดิหัวแตก <laughs> คุณโยเล่นอะไร ลูกสาวอยู่นู่น มีแต่หินนะ มีแต่หิน ก้อนใหญ่ไหม ตัววีหน่อย <laughs> ทำได้ไหมตัววีอึบ ตัววีตัววี เออวีเอาโอเค สวย